อ่ะสรุปแล้วกันนะครับสรุปเนี่ยเขาบอกว่า เราเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะฟังตามตามกันมานะอย่างนี้ไม่ได้ฟังตามตามมามาว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ ต้องคิดไปเลยนะถ้าเขาพูดมาอย่างนี้มีคนพูดตามๆกันมาอย่างนี้เป็นการสร้างกระแสเนี่ยในโซเชียลนะสร้างกระแสในอะไรพวกนี้อินเทอร์เน็ตพวกนี้นะครับ ฟังตามๆกันมาเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อต้องฉุกใจคิดด้วยก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ฉุกใจคิดเนี่ยแล้วเราเชื่อเชื่อกันไปอย่างนั้นอาจจะผิดพลาดได้ อันที่สองบอกว่าอย่าไปเชื่อเพียงเพราะว่าสืบต่อกันมาอาจจะเป็นประเพณีสืบต่อกันมาอย่างนี้เนี่ย อย่าเพิ่งไปเชื่อ อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ไม่ถูกต้องก็ได้ต้องเลยมีการเปลี่ยนประเพณีไปเรื่อยหรือนะอย่าไปไปเชื่อเพียงเพราะเป็นข่าวเล่าลือนะเขาเล่าลือกันว่าอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะจะเชื่ออย่างนั้นไม่ได้นะครับอันต่อมาเนี่ยอย่าเชื่อเป็นเพราะดูเป็นตรรกะมีเหตุมีผลแต่เหตุผลนั้นเป็นตรรกวิบัติที่เชื่อไม่ได้ นะเป็นตรรกวิบัติที่ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือแต่ฟังดูแล้วค่อนข้างจะดีแต่คิดจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอันต่อมาเนี่ยอย่าเชื่อเป็นเพราะเป็นแค่การอนุมานคือถ้าเกิดสิ่งนี้ก็จะเกิดสิ่งนี้ก็จะเกิดสิ่งนี้ไปเรื่อยแต่บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ก็ได้ครับนะมันอาจจะมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนี้อย่างเดียว ข้อต่อมาบอกอย่าเชื่อเป็นเพราะว่าลักษณะอาการปรากฏเห็นคนตื่นตกใจในนี้ท่าทางเป็นมีพิรุธแล้วอาจจะมีจากเรื่องอื่นหรือคนทำหน้าบึ้งตึงอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับเราอาจจะเกี่ยวที่บ้านถูกศรีภรรยาด่าทอมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันต่อมาเนี่ยอย่าเชื่อเป็นเพราะว่าเหมือนกับเรียกว่าคิด เนี่ยส่วนมากเราอยากมักจะคิดข้างตัวเองตัวเราเองเนี่ยครับเขาก็คิดยังไงเราก็คิดตามนั้นมั้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่าไปเชื่อเพียงเพราะอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อเพราะดูน่าเชื่อถือเช่นคุณดิวหรือคุณอะไรก็ตามเนี่ยครับพวกโฆษกที่พูดในโทรทัศน์รูปหล่อๆดูเท่ๆพูดคล่องๆไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับดูน่าเชื่อถือเนี่ยอย่าไปเชื่อนะเพราะถ้าเชื่อพวกนี้นี่บางทีอาจจะพาเราเข้ารกเข้าพงได้นะครับอันต่อมาเนี่ยอย่าไปเชื่อเพียงเพราะว่าคนนั้นเป็นครูของเรา นะเป็นครูของเราเนี่ยอาจจะผิดได้เหมือนกันแต่ลองทดลองดูนะปกติคนเรามักจะเชื่อตามๆกันเช่นรุ่นพี่พูดอะไรนะรุ่นน้องก็จะเชื่อตามนั้น ไม่มีคำถาม ไปตีกันข้ามโรงเรียนไปเลยนะเนี่ยไม่มีคำถามอย่างนี้ไม่ได้เราลองดูสิ ลองขัดใจรุ่นพี่ดู หรือขัดใจ ผู้นำของเราดูหรือขัดใจอาจารย์ของเราดูลองแกล้งไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดถ้าเขายั่วขึ้นมาหนักๆเนี่ยนะแสดงว่านี่เนี่ยคงจะไม่ใช่ของจริงแล้วล่ะ เราจะได้รู้นะไม่ไปหลงงมงายกับการกระทำแบบนั้นนะนี่คือสิ่งที่เราต้องฉุกคิดนะครับส่วนมากเราจะมักจะเชื่อตามเพื่อนนะดังนั้นเราต้องเชื่อตามด้วยเหตุด้วยผลมากกว่าที่จะเชื่อตามๆกันไปนะครับ อ่ะขออนุญาตคงจะคุยกันเพียงเท่านี้นะแต่ว่าขออนุญาตดูนิดนึงนะเผื่อบางท่านจะมีคำถามหรืออะไรต่างๆนะครับอ่าดูซิมีไหม อ่า นะครับก็มีคุณลำเจียกนะมาดูเนี่ยครับคุณแผนกอะไรนี่นะดิ้นรนนะคุณบูบูนะ บูบี้เนี่ยคุณยูนินะ มาจอยมาดูกันเนี่ยครับขอบคุณมากนะครับมาช่วยกันดู ทีนี้ผมพูดนี่อาจจะผิดถูกยังไงก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับโอ้แต่ยังไม่มีคอมเมนต์นะไม่มีคอมเมนต์ <coughs> มีไหมไม่มีนะมีแต่ว่าเอ่อมาจอยเนี่ยครับอันนี้มีท่านหนึ่งบอกว่านี่คือกาลามสูตรสิบนะฮะนี่คือหลักการอย่างนั้นนะแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ได้พูดถึงคำว่ากาลามสูตรแต่แรกเนี่ยครับเพื่อว่าจะได้ไม่เหมือนกับเป็นการสอนศาสนา สอนศาสนานี้มันอาจจะทำให้คนเบื่อได้นะครับเอามีคุณรู้จริงหรืออวดรู้เนี่ยท่านบอกว่า เชื่อคนที่ประสบความสำเร็จบางครั้งก็ได้มาด้วยวิธีการไม่ถูกต้องอืมก็จริงเหมือนกันนะครับ ในหนังเรื่องลอดลายมังกรนะท่านคงจำได้เนี่ยครับลอดลายมังกรเนี่ยอาเหลียงเนี่ยรวยขึ้นมา มีแบงก์ของตัวเองด้วยนะแต่ตอนหลังเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยจากจอมพลปเป็นจอมพลสอะไรเงี้ยอาเหลียงต้องหนีออกนอกประเทศอันนี้แสดงว่าเขาได้โควต้าหรือได้สัมปทานการมี ธนาคารเนี่ยเพราะ การเมือง เลยต้องหนีอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย ที่อาเหลียงรวยขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะว่ามีการคอร์รัปชันเนี่ยครับก็คือเหยียบหัวเหยียบไหล่เกินไป ดังนั้นถ้าเราเห็นใครรวยเนี่ยนะในแง่หนึ่งเขาอาจจะ โกงมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ หรือคุณพ่อโกงมาหรือตัวเองก็อาจจะโกงมาก็ได้ <laughs> ยังไม่ไปปักใจว่าเป็นอย่างนั้นนี้มีหลายคนนะที่มากดีเหลือเกินดูท่าทางรวยเหลือเกินสุดท้ายเป็นของปลอมนะครับของจริงก็มีนะแต่ว่าต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะครับอันต่อมาท่านมีไหมมีอีกไหมนะท่านบอกว่ายังไงอีกนะ